มาดูคำถามข้อนี้กันค่ะ ประโยคที่พูดว่า how are you going แปลว่าอะไรคะอาจารย์อดัม
ก็จริง ๆ แล้วส่วนใหญ่ถ้าอยู่อเมริกาหรือว่าอยู่อังกฤษนะครับ how are you going ไม่ใช้กันนะฮะแต่แต่ว่าถ้าเราได้ยินอย่างนี้อาจจะแปลว่าคุณจะไปยังไง
อืม
นั่นแหละอาจจะเดินทางไปยังไง
อืมก็ how ยังไง going ไป
ใช่ how are you going
จะไปยังไง
แต่ว่าอันนี้จะเป็นสแลงของชาวออสซี่นะครับ
อ๋อ
เขาจะใช้ how are you going ในความหมายว่า how are you นะ how are you doing นะฮะว่าไงเป็นยังไงบ้างประมาณนี้นะครับใช่
อืม เป็นไงไปเป็นเป็นไงมาไง ไปยังไงมายังไง
อ่า <laughs> ซึ่งถ้าว่าถ้าเราวิเคราะห์นิดนึงนะครับก็
ค่ะ
how are you going ก็คือถ้ามันถามว่าคุณเป็นยังไงบ้าง ก็แสดงว่าเขาถามว่าร่างกายของคุณระบบทุกอย่างในร่างกายของคุณกำลังไปยังไงอะไรเงี้ยก็คือ
แบบหัวใจปอดตับไตทำยังไง
how are you going ใช่ มันก็กำลังไปด้วยดีใช่ไหมอะไรเงี้ยก็คือ
How are you going นี่คุณไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหมคะคือวิเคราะห์จริง
how are you going อ่า
ๆ ใช่ไหม
อันนี้วิเคราะห์ตามธรรมชาติของมนุษย์นะครับใช่ครับ
เริ่มจะบอกไม่ได้แล้วอันไหนเป็นโจ๊ก อันไหนเป็นเรื่องจริงเนี่ย
นะฮะก็เออเคยได้ยินนะครับ
อ่า
แล้วก็ถ้าเป็นฝรั่งอเมริกันหรือฝรั่งอังกฤษ แล้วมีคนออซี่มาทักแบบนี้ แล้วก็เข้าใจจากบริบทนะครับเพราะว่าเขา
อ่า
ทักทายอย่างนี้แล้วก็รู้นะครับว่าว่าเขาไม่ได้ถามว่า
ค่ะ
how are you going แบบคุณจะไปยังไงนะครับ
อือหือ
ก็คือเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าถ้าจะถามว่าคุณจะไปยังไง จริง ๆ ไม่ได้ใช้
ค่ะ
how are you going เราจะ
ใช้ยังไงคะ
เราจะถามว่า how are you gonna get there นะฮะคุณจะไปถึงที่นั่นยังไงนะครับ
อ๋อ
how are you going to travel there ก็ได้จะเดินทางไปที่นั่นยังไงครับ
อือหือ
how are you going to get there น่าจะติดปากมากที่สุดนะครับ how are you gonna get there?
ค่ะ
Oh, I'm gonna take a taxi หรือ I'm gonna drive my motorcycle หรือ ride my motorcycle ก็ได้
สีชมพูคันนั้นใช่ไหมคะของอาจารย์อดัม
ใช่ครับ ใช่ครับ ภูมิใจด้วยนะครับ
มุ้งมิง
I'm very proud of my pink motorcycle นะฮะ ใช่ไม่ไม่แคร์นะฮะ
อ่าโอเค
ไม่ได้อาย I'm not shy, yeah.
ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องที่ต้องอาย ก็บอกว่ามันน่ารักไง
แล้วไงฮะ So what? I have a pink motorcycle ฮะ โอเค
อ่ะ กลับมา
ไม่ใช่ pink นะ It's not ไม่ใช่สีชมพูยังไม่กลับนะฮะพูดถึง
เอาไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมโอเค
มอไซค์ของอดัมต่อนะฮะไม่ใช่สีชมพูนะครับสีแดงอ่อนๆ
สีแดงอ่อนๆมันก็คือ
ถูกต้องขอบคุณครับนะฮะ light red นะฮะเขาเรียกว่า maroon นะฮะ maroon
จบยังคะ
อ่ะจบแล้วนะ
โอเค
ยังไงก็ คำทักทายนะฮะ ทักทายของฝรั่งนะครับ ก็มีหลายแบบนะครับ ก็จะมี what's up นะฮะว่า
ค่ะ
ไงครับทำอะไรอยู่นะครับ
What's up?
What's up? Not much. I'm just hanging out with my friends. Not much. I'm just ตามด้วยกริยาเติม ing นะครับ I'm just filming the breakdown.
อือ หือ โอ้ยทำไมต้องทำมือ
Not much. I'm just อะไรก็ได้ chilling.
Chilling
I'm just chilling.
อืม
แค่ชิลๆนะฮะ just chilling.
ชิลๆ
uh, what's going on?
อือหือ
เหมือนกันนะครับ ว่าไงทำอะไรอยู่นะครับ What's happening เหมือนกันนะฮะ What's happening กับ
อืมเอ้ย ช่วงของเราไง What's happening
อ่าใช่แต่ถ้าเป็น
อืม
What's happening?
เอออันนี้คือกำลังเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นหรอ
ใช่ครับแต่ถ้า Hey, what's happening? อ่าว่า ไง
Nothing is happening.
อ่านั่นแหละอ่ะ What are you up to?
อ๋ อ
What are you up to นะครับ คุณอะไรนะ คุณขึ้นไปถึงไหนฮะใช่ไหม
What are you up to? เออขึ้นไปทำอะไร
ใช่ <laughs> แปลว่าคุณทำอะไรอยู่นั่นแหละครับ What are you up to?
What are you up to?
คำสุดท้ายที่จะแถมนะครับ แล้วก็จะท้าให้ท่านผู้ชมเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะว่าเป็นคำแสลงที่อ่าจริง
ก็คือ
ๆ อาจจะเชยนิดนึงแต่ว่าถ้าเอาไปใช้ฝรั่งจะตกใจมากๆแน่นอนนะฮะ
ค่ะ ตกใจกับความเชยนั้น
อ่าตกใจกับการที่คุณรู้จักคำนี้แน่นอนนะครับ
โอเค
ก็คือ What's cracking? What's cracking? What's cracking ความหมายก็คือว่าไงนะครับ หรือทำอะไรอยู่นั่นเองนะครับ What's cracking
ไม่ใช่อะไรแตก
นะใช่อะไรแตกร้าวนะฮะ
อืม
<laughs> ก็คือ what's cracking ใช่
What's cracking อ่ะถ้าคุณจะวิเคราะห์ล่ะค่ะว่า what's cracking เนี่ยมันน่าจะมาจากยังไงคะอาจารย์อดัมอะไรในร่างกายคุณแตกร้าวไปหรือเปล่า
ถ้าวิเคราะห์จาก ตามอ่ามนุษย์นะฮะก็
อือหือ
ไม่วิเคราะห์ดีกว่านะครับ เดี๋ยวสับสนนะฮะ
<laughs> คุณผู้ชมคะ ถ้าหากว่าครั้งหน้าเวลาเจอใครนะคะ แล้วก็รู้สึกเบื่อว่าจะทักว่า how are you เอ้ยมันดูแบบมัน simple เกินไปนะคะ ก็อาจจะใช้ประโยคต่างๆ ที่อาจารย์อดัมได้บอกมาแล้วทั้งหมดนี้ในการทักทายเจ้าของภาษาค่ะ คุณผู้ชมถามอาจารย์อดัมมานะคะว่า give me a lift ความหมายคืออะไรคะ
ก็ง่ายนะครับก็คือให้ลิฟต์มานะครับ มาสร้างลิฟต์อยู่ในบ้านของฉันนะฮะ
ช่วยมาสร้างลิฟต์ให้หน่อย เคยได้ยินใครพูดแบบ
ใช่ครับ Give me a lift.
นี้เป็นแบบนี้
I want a lift in my house so I don't have to walk up the stairs ever again. ไม่อยากเดินขึ้นบันไดอีกต่อไปนะครับ อยากจะกดปุ่มแล้วก็แช่ไว้ในลิฟต์นะครับ แล้วก็แบบอ่า
คุณเอาจริงเอาจังกับเรื่องเล่น ๆ มากเลยนะคะ
อ๋ออันนี้คือลงทุนลง